สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังญี่ปุ่นมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า ITO Our Tapestry of Love ตลอดมาตลอดไปคือเธอ เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ซูดะ มาซากิ รับบท เรน และโคมัตสึ นานะ รับบท อาโออิ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ เด็กชายสองคนนำโดย เรน และนาโอกิ กำลังปั่นจักรยานมายังเทศกาลดอกไม้ไฟประจำปี ซึ่งตอนนั้นมีเด็กสาวสองคนชื่อ อาโออิและยูกิ นั่งรอเวลาดอกไม้ไฟเริ่ม เรนและนาโอกิรีบปั่นจักรยานไปยังงาน แต่ก็ไปไม่ทัน งานดอกไม้ไฟจบแล้ว แต่เรนบอกนาโอกิว่าเขาอยากเข้าไปในงาน ทั้งสองจึงเข้าไปในงาน จนเรนขับจักรยานหักหลบเด็กที่วิ่งตัดหน้า จนเขาล้มลงไปยังสนามหญ้าใกล้ๆกับที่อาโออินั่งอยู่ อาโออิรีบมาดูอาการเรน ทำให้เด็กทั้งสองรู้จักกัน หลังจากวันนั้น เรนและอาโออิสนิทกัน ต่างถามไถ่เรื่องราวของกันและกัน จนเรนเห็นสร้อยเชือกสีแดงที่อาโออิทำขึ้นเอง เรนจึงขอสร้อยเชือกเส้นนั้น หลังจากนั้นอาโออิไปดูเรนเล่นฟุตบอล ทำให้ทั้งสองสนิทกันมากขึ้น จนมีวันหนึ่ง เรนนัดเจอกับอาโออิตามปกติ แต่เขากลับไม่พบอาโออิ เรนจึงไปหาอาโออิที่บ้าน แต่เขาดันไปเจอกับยูมิ ยูมิบอกว่าวันนี้อาโออิไม่ได้มาเรียน เรนจึงไปเคาะประตูบ้าน แต่เขากลับไม่พบใคร ทั้งสองจึงปั่นจักรยานออกมา ยูมิเล่าให้ฟังว่าอาโออิไม่ค่อยเล่าเรื่องที่บ้านให้ฟัง แต่พ่อเธอเสียไปแล้ว เธออยู่กับพ่อเลี้ยงและแม่ของเธอ ทั้งสองจึงไปกินอาหารที่ร้านป้าใกล้ๆบ้านอาโออิ ซึ่งป้าคนดังกล่าวชื่อเซซึโกะ เธอเล่าให้เด็กทั้งสองฟังว่า ตอนที่เธอเจอกับอาโออิครั้งแรก อาโออิมาขอข้าวเธอกิน ป้าเลยทำอาหารให้กิน แล้วเห็นรอยยิ้มของอาโออิทำให้ป้ามีความสุขมากๆ ตัดภาพมาในปัจจุบัน เรนทำงานในโรงงานชีส แต่เขาทำงานได้ไม่ดีนัก เมื่อถึงเวลาพักเที่ยง เขาดันทำสร้อยเชือกขาด ทำให้เขาได้เจอกับคาโอริ รุ่นพี่ที่ทำงานของเขา เมื่อคุยกันเสร็จ เรนได้รับข้อความจากนาโอกิ ซึ่งนาโอกิส่งข้อความมาบอกว่า เขาได้แต่งงานกับยูมิแล้ว เชิญไปงานแต่งงานที่กรุงโตเกียว เรนจึงเดินทางไป เมื่อถึงในงานแต่ง นาโอกิบอกว่า วันนี้อาโออิจะมางานแต่งด้วยนะ ทำให้เรนนึกย้อนไปถึงวันที่เขาออกไปตามหาอาโออิในวัยเด็ก เรนเดินทางไปยังฮอกไกโด เพราะเขารู้ว่าอาโออิย้ายมาอยู่ที่นี่ เขาเดินไปจนถึงห้องแถวห้องหนึ่ง เมื่อเขาเคาะประตูกลับไม่มีใคร แต่เมื่อส่องเข้าไปในห้องผ่านทางหน้าต่าง พบสิ่งของกระจัดกระจาย ทันใดนั้น อาโออิเดินมา เรนและอาโออิจึงเดินออกมากันสองคน เรนจึงชวนอาโออิหนีออกมาด้วยกัน เพราะคิดว่าเธออยู่ที่นี่ไม่ดีแน่ๆ ในคืนนั้น เด็กทั้งสองหลบไปนอนในห้องพักห้องหนึ่ง จนเช้าวันต่อมา เรนจูงมืออาโออิออกมา ซึ่งเขามีเป้าหมายพาอาโออิไปทำงานที่สวนของลุงเขา ปรากฏว่าตำรวจพร้อมด้วยพ่อแม่ของอาโออิมาเจอตัวเข้า ทำให้ทั้งสองถูกแยกจากกัน กลับมาที่งานแต่งของนาโอกิ เรนเฝ้ามองดูการมาของอาโออิจนเขาเจอกับอาโออิจนได้ หลังจบพิธี เรนจึงเดินไปคุยกับอาโออิทั้งสองรำลึกความหลังในวัยเด็ก เมื่อถึงเวลาอาโออิจึงขอออกมาจากงานแต่ง แต่เรนมีอะไรอยากคุยด้วย เขาจึงวิ่งตามอาโออิไป จนไปเจอกันที่กลางลาน เรนบอกว่าเขาดีใจที่เจออาโออิอีกครั้ง แต่อาโออิไม่ได้สนใจอะไร เธอจึงกล่าวขอบคุณ แล้วเดินขึ้นรถคันหนึ่งไป ซึ่งมีชายหนุ่มคอยเปิดประตูให้ ระหว่างที่อาโออินั่งในรถ เธอจึงนึกถึงเรื่องราวที่เธอเจอก่อนหน้านี้ เมื่อเธอย้ายมาอยู่ที่กรุงโตเกียว เธอมาทำงานเป็นเด็กนั่งดริงก์ในบาร์แห่งหนึ่ง จนเธอได้เจอกับไดสุเกะ เจ้าของบาร์แห่งนี้ หลังจากนั้น อาโออิถูกนำตัวไปพบกับไดสุเกะ เขาถามอาโออิว่าทำไมมาทำงานที่นี่ เธอจึงบอกว่าเธออยากลองทำดูขำๆ แต่ไดสุเกะบอกว่าเธอจำเป็นต้องใช้เงินใช่ไหม หลังจากนั้นทั้งสองจึงคบหากันและย้ายมาอยู่ด้วยกัน จนอาโออิได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัย ทางด้านเรน เขากลับมาทำงานที่โรงงานชีส จนเขาเริ่มสนิทสนมกับคาโอริมากขึ้น เพราะคาโอริก็เข้าหาเรนเช่นกัน ทางด้านอาโออิที่ทำงานตามปกติ เธอได้รับแจ้งจากลูกน้องไดสุเกะให้กลับที่พักทันที ซึ่งพบว่าไดสุเกะหายตัวไป ลูกน้องบอกว่าเพราะวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาอะไรได้ อาโออิจึงเดินทางมายังชายหาดที่โอกินาวา จนเธอได้พบกับไดสุเกะอีกครั้ง และพูดว่านึกแล้วว่าต้องมาอยู่ที่นี่ อาโออิจึงใช้ชีวิตกับไดสุเกะ เวลาผ่านไปหนึ่งปี เรนที่นั่งกินอาหารกับนาโอกิและแฟนสาวคนใหม่ เพราะนาโอกิเลิกกับยูมิแล้ว ระหว่างนั่งกินกันไปสักพัก คาโอริจึงตามมาสมทบ ทั้งสี่จึงนั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน คาโอริจึงไปร้องเพลงในร้าน หลังจากนั้นเรนไปทำธุระที่อำเภอ เขาจึงได้เจอกับอาโออิอีกครั้ง ซึ่งอาโออิมาทำเรื่องบ้านเก่าของเธอ แต่พบว่าไม่มีใครอยู่แล้ว ทั้งสองจึงคิดจะไปถามเซซึโกะ แต่อาโออิบอกว่าไม่ต้องไปถามหรอก ทั้งสองจึงจากไป เรนจึงนำอาโออิมายังฮอกไกโด เพื่อตามหาแม่ของอาโออิ เรนนำอาโออิมายังบ้านลุงของเธอ จนทำให้เธอรู้ว่าแม่เธอเสียชีวิตแล้ว อาโออิจึงขอบคุณลุงที่จัดการพิธีให้ และนำเถ้ากระดูกแม่เธอกลับมา เมื่อเสร็จธุระทั้งสองจึงแยกจากกัน เมื่ออาโออิกลับมายังโอกินาวา เธอกลับพบว่าไดซุเกะหนีไปแล้ว พร้อมทิ้งเงินให้จำนวนหนึ่ง อาโออิจึงเดินทางมายังสิงคโปร์ เธอได้มาเจอกับเลโกะและเรียวตะที่มาหาเงินที่นี่ เลโกะนำอาโออิมาเจอกับนายจ้าง ซึ่งเป็นเจ้าของร้านทำเล็บ อาโออิจึงได้เข้าทำงานทันที จนมีวันหนึ่ง เลโกะถูกตำรวจจับ อาโออิจึงรีบไปหา ซึ่งเลโกะบอกว่าเธอถูกลูกค้าทำร้ายร่างกาย นายจ้างที่เดินมาบอกเลโกะว่าวันหน้าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก แต่เลโกะเถียงว่าลูกค้าทำร้ายร่างกายเธอนะ นายจ้างจึงไล่เลโกะออก อาวีจึงขอลาออกเช่นกัน หลังจากนั้นทั้งสองมานั่งปรึกษากัน อาวีบอกว่าเธอได้ศึกษาเรื่องข้อกฎหมายธุรกิจแล้ว และจะเปิดบริษัททำเล็บของตัวเอง ทั้งสองจึงตัดสินใจเปิดบริษัท โดยจะทำการส่งช่างทำเล็บไปตามโรงแรมต่างๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ ทางด้านเลน เขาได้แต่งงานกับคาโอริและมีลูกด้วยกัน แต่คาโอริตรวจพบเนื้องอก ทำให้เธอต้องเข้ารับการรักษา จนเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เลนจึงโทรหานาโอกิ ซึ่งพบว่าปลอดภัยดี มีวันหนึ่ง คาโอริไปพบกับพ่อแม่ของเธอ เธอบอกว่าเธอจะเก็บลูกไว้และคลอดลูกตามปกติ ซึ่งมีความเสี่ยงมาก พ่อแม่บอกให้รักษาชีวิตไว้ แต่คาโอริก็เลือกทางนี้แล้ว จนเธอคลอดลูกออกมา ทำให้สุขภาพย่ำแย่ลงไปมาก สุดท้าย คาโอริก็เสียชีวิตในที่สุด เรนจึงเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง และทดลองทำชีสเพื่อส่งลงแข่งขัน จนเขาพบกับชีสสูตรที่อร่อยมากๆ ซึ่งลูกสาวเขาบังเอิญเจอเข้า ทางด้านอาโออิ ธุรกิจของเธอเติบโตอย่างรวดเร็ว จนทำให้เป็นที่จับตามองอย่างมาก แต่แล้วก็มีวันหนึ่ง ธนาคารโทรมาทวงหนี้กับเธอ เพราะเลโกะนำเงินของบริษัทไปทำธุรกรรม จนเป็นหนี้มหาศาล อาวีตามตัวจนเจอเลโกะ แต่เธอก็ต้องปล่อยตัวเลโกะไป ทางด้านเลน เขาได้ไปนั่งปรับทุกข์กับพ่อแม่ของคาโอริ จนพ่อแม่คาโอริบอกว่าให้เลนไปเจอคนใหม่ได้แล้ว อย่าจมทุกข์แบบนี้ เลนจึงไปปรับทุกข์กับนาโอกิ ทางด้านอาโออิ เธอกลับมาเป็นพนักงานทำเล็บอีกครั้ง จนเธอได้เจอกับเรียวตะ เรียวตะชวนเธอมาทำงานกับเขาอีกครั้ง เพราะเขาเปิดบริษัทไว้ อาวีไม่ได้ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้ตอบรับ ทางด้านเลน เขาเดินทางมายังเมืองหนึ่ง เพื่อเข้าร่วมแข่งขันประกวดชีส จนชีสของเขาได้รับรางวัล เมื่อการแข่งขันจบลง เลนออกมาเดินเล่นในเมือง ทำให้เลนเกือบเจอกับอาวีอีกครั้ง ซึ่งตอนนั้น อาวีเห็นข่าวเซซึโกะ ซึ่งเซซึโกะเลี้ยงข้าวเด็กๆในย่านที่เธออยู่ ทำให้เธอเป็นข่าว อาวีจึงเดินทางกลับบ้านเกิด อาวีไปพบกับเซซึโกะ แล้วนั่งรำลึกความหลังกัน ซึ่งอาวีร้องไห้ขึ้นมาระหว่างนั่งทานอาหาร ลูกสาวของเลนมากอดอาโออิเพื่อปลอบใจ หลังจากนั้นเลนมารับลูกสาวกลับบ้าน ซึ่งเมื่อถึงบ้านแล้ว ลูกสาวเขาเล่าให้ฟังว่า เธอได้กอดผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ที่ลานของเซซึโกะด้วย ซึ่งเซซึโกะพูดว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เลนจึงรีบขับรถไปร้านเซซึโกะ ซึ่งเธอบอกเลนว่า ผู้หญิงคนนั้นกำลังขึ้นเรือไปยังฮาโกดาเตะ เลนจึงขอบคุณและรีบขับรถไปยังท่าเรือ เลนที่ขับรถไปถึงท่าเรือ รีบตามหาอาโออิ ซึ่งวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของยุคสมัย จนเรือออกไปแล้ว เลนวิ่งไปตามจนสุดทาง ทันใดนั้น อาโออิปรากฏตัวข้างหลังเขา ทั้งสองจึงสวมกอดกัน หลังจากนั้น เลนและอาโออิจึงได้แต่งงานกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เป็นหนังสองชั่วโมงที่ดูได้เพลินๆดีครับ เนื้อเรื่องทำได้ดีทีเดียว และเป็นหนังที่บอกเล่าความรักของคนสองคนได้เป็นอย่างดีครับ ใครชอบหนังโรแมนติก เนื้อหาดี แนะนำครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ